สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ก็คือวันแม่นั่นเองนะคะพรก็เลยมีอะไรสนุกๆจะมาทำกับคุณแม่นะคะ นั่นก็คือ Mommy Switch Challenge นั่นเองนะคะ จะมาสลับร่างกับคุณแม่ 1 วัน เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่ดีกว่าว่า routine ของคุณแม่มีอะไรบ้างนะคะ วันหนึ่งแม่ทำอะไรบ้าง ตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามาก็รดน้ำต้นไม้ ทำกับข้าว ซักผ้า
routine ของพรนะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารหมาเก็บอึหมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตอนนี้มีเจ้าตัวน้อยเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะแบบวุ่นวายอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แล้วก็ทำวิดีโอทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคลิปนี้จะเฮฮามากน้อยแค่ไหนค่ะ
นี่นะคะตื่นเช้ามาแม่พรก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ ชมนกชมไม้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปซักผ้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอาท่อน้ำทิ้งไว้ข้างนอกค่ะ คนแก่ขี้ลืมจะต้องแปะเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เสื้อผ้าเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วพรก็ลืมปิดฝาหน้าเห็นไหม ระหว่างรอผ้านะคะ ก็จะแอบเข้ามาดูทีวี แล้วก็จะเผลอพลอยหลับแบบนี้บนโซฟาเป็นประจำค่ะ แล้ววันไหนหวยออกก็ไม่พลาดคุยเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งกับเพื่อนค่ะ ลูกตื่นแล้วนะคะ ก็มาทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ พรขอโชว์ฝีมือทอดไข่ดาวให้เพื่อนดูกันละกันค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่ได้กินค่ะสรุป มาให้คุณแม่เป็นพรบ้างนะคะ ทุกคนก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นแล้วค่ะ แล้วก็จะมาเลี้ยงน้องหมากันนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะเก็บอึนะคะ ให้ข้าวน้องนะคะ แล้วก็ให้นมน้องนะคะ เพราะตอนนี้น้องยังเด็กอยู่ มีคนอยากกินนมด้วยเห็นไหม กินอิ่มแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลาเล่นแล้วนะคะ ตอนเช้าพลก็จะชอบมาเล่นกับน้องนะคะ ทุกเช้าเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง pawarita และพบกับคูเปอร์ด้วยนะคะ คูเปอร์ค่ะ ช่องนี้มีคูเปอร์ด้วยนะคะ ฮะ
คืออันนี้ตัดต่ออยู่เหรอคะ
ค่ะ
ทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นค่ะ
เราพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราสลับร่างกลับไปเหมือนเดิมดีกว่านะคะ
ค่ะ
เรามาสลับร่างคืนกันแบบเดิมดีกว่านะคะเพราะว่ามันน่าจะ work กว่าพรก็ไม่สามารถที่จะทำงานบ้านเยอะได้เท่ากับคุณแม่นะคะ แล้วคุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะมาเรียนออนไลน์หลาย ๆ ชั่วโมง แล้วก็นั่งตัดต่อคลิปหลาย ๆ ชั่วโมงได้เหมือนพรนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต่างคนต่างทำ routine ของตัวเองไปอ่ะดีแล้วเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> วันแม่ปีนี้นะคะพรก็อยากจะมอบพวงมาลัยให้คุณแม่นะคะ แล้วก็อวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
ริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ แล้วก็วันแม่ปีนี้นะคะพรไม่ได้มีมาให้คุณแม่แค่พวงมาลัยนะคะ เพราะว่าพรอยากให้คุณแม่มีผิวสวยใสด้วยอิงออนนี่เลยก็คือผลิตภัณฑ์จากอิงออนนะคะพรได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับแฟนเพจมามากมาย วันนี้พรก็เลยอยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณแม่บ้างนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะคะว่าอิงออนเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่สบู่ก้อนสีส้มนะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาได้ออก Product ออกมามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำครีมทาผิว แชมพู แล้วก็สบู่นะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆเลย รับรองได้เลยว่าสาวๆจะมีผิวสวยกระจ่างใสเนียนนุ่มน่าสัมผัส ผมสลวยเงางามในงบประมาณแค่หลักสิบอย่างแน่นอน โอเคค่ะทุกคนพรขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ จะบอกว่ามีความสุขมากๆนะคะ ได้หาอะไรพิเรนพิเรนมาทำกับคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ตลกขำไปด้วยอ่ะ มันก็มีความสุขดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆจากอิงออนนะคะพรรับรองได้เลยว่าทุกคนจะต้องประทับใจค่ะ วันนี้นะคะพรขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแบบนางสาวไทย บ๊ายบาย